โอ้โห พิเศษแน่นอนครับ เฉพาะศิลปินที่ไปก็ เก้าสิบ เพียบเลยนะครับ แล้วก็เพลงฮิตมากมายครับ รับรองว่าวันนั้นใครไปชมต้องเต็มอิ่มกลับบ้านแบบยิ้ม สบายใจแน่นอนแล้วก็เพลงมันๆเพลงเพราะๆเนี่ยขนไปเพียบครับ รับรองครับไปเจอกันครับ ไปมันกันให้ได้ครับ
ครับ
ก็ไปย้อนวัยย้อนเวลากันเลยครับ กับเพลงฮิต เพลงที่ติดหูในยุคที่เรา กำลังโลดโผนอยู่ในช่วงเวลานั้น มีทุกๆเพลงผมเชื่อว่าพี่อีทก็ขนเพลงฮิตไปพี่กบก็เพลงฮิตล้วนๆผมเองก็เพลงฮิตล้วนๆเพลงที่ไม่ฮิตไม่ได้เอาไปแน่นอนครับผมเจอกันครับ
ผมว่าทุกคนต้องรีบจองแล้วนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้เห็นบอกว่ามีพิเศษจาก พันสองร้อย เท่าไหร่เหลือ หกเก้าเก้า ผมว่าถ้าเป็นผมผมจะเดี๋ยวผมจะจองด้วยแล้วเหมือนกันนะครับ เพราะว่าวันนี้ครั้งนี้ ผมไปนอนก่อนไง
เอาไปนอนก่อน
ใช่ คือครั้งนี้ผมไม่อยากพลาดนะครับ เพราะว่าพวกเราเองก็ตื่นเต้นที่ได้มีคน เก้าสิบ อยู่บนเวทีด้วยกันทั้งเพลง เก้าสิบ ทั้งหมดที่ว่าเราอยู่ในยุคเดียวกันมา เพื่อจะถ่ายทอดให้กับแฟนเพลงยุค เก้าสิบ ในวันนั้นได้ฟังกัน ผมเชื่อว่ามันเป็นครอบครัวใหญ่ของ เก้าสิบ ที่รวมกันอีกครั้งที่นี่ไม่อยากให้ทุกคนพลาดกัน
คอนเสิร์ตกี่ชั่วโมงครับเพราะว่าเพลงฮิตเยอะมากแต่ละคน
โอ้โห
เมื่อกี้ผมลองนับเล่นๆนะ ผมว่าเกินร้อยอ่ะ มันเกินร้อย
เกินร้อยชั่วโมง
เออร้อย
ร้อยเพลงร้อยเพลง
ร้อยเพลง เกินร้อยอยู่แล้ว
ได้ครับ
จะได้เห็นภาพพี่ๆแบบร่วมแจมกันไหมคะ
มีครับ มีหลาย ๆ part ที่
มีหลาย
เป็น part เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แน่ๆครับมีครับ
มีส่วนของผมมีพี่กบมีพี่แมว แล้วก็ผมนะครับ มีส่วนเพลงที่ทำพิเศษไว้เพื่อโชว์ในงานนี้ด้วย
ของผมก็เป็นปูกับหนุ่งหนิงนะครับ
หนุ่งหนิง
บางคนอาจจะไม่รู้ว่าคุณหนุ่งหนิงคือชื่อ
ใครครับ
ชื่อไอ้เหน่งนั่นแหละครับ
เหน่ง Y Not Seven
เหน่ง Y Not Seven
คุณฮาน่าอีกรอบหนึ่งครับฝากงาน
ก็ พี่ๆเป็นไอดอลค่ะ เป็นศิลปินแค่ยืนตรงนี้ก็ตื่นเต้นแล้วนะคะ ก็ตื่นเต้นที่ได้มีโอกาสได้เรียนเชิญพี่ๆนะคะ ได้ไป ทำคอนเสิร์ตให้กับเพื่อนๆชาวประจวบนะคะ ได้ เข้าถึงแล้วก็ได้ ประทับใจเหมือนที่ฮันน่าได้ได้ได้เจอจริงๆค่ะ ก็ฝากให้ทุกๆท่านนะคะ ไปเจอกันกับพวกเรานะคะที่ Rock Winter ในวันเสาร์ที่ แปด พฤศจิกายนปลายปีต้อนรับลมหนาวด้วยกันค่ะ
เห็นว่าเดี๋ยวมันจะมี Rock Brother ด้วยเป็นโปรเจกต์ต่อเนื่อง
Rock Rock Brother
ของพวกพี่
อ๋อ
Rock Brother
อ๋อ Rock Brother Rock Brother โอ้โห เออผมว่าเดี๋ยวขอเวลาตรงนี้แทรกเรื่อง Rock Brother ไปด้วย Rock Brothers ก็มีข่าวในการรวมตัวกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นซีซั่นสาม โดยมีการรวมตัวของพี่น้องชาวร็อกที่อยู่ในยุคเดียวกัน มีพี่ใหญ่โลโซมาตีกลอง มีพี่พี่เอกแท็กซี่มาเล่นเบสนะครับ แล้วก็ผมก็มีพี่กบ มีผมแล้วก็มีพี่แมวเป็น front แล้วก็นักดนตรี Rock Brothers มันคือการรวมของพี่น้อง นักดนตรีในยุค เก้าสิบ มารวมตัวกันนะครับ แล้วก็มีมือกีตาร์เราได้น้องโอ่ง เอ บี Normal มาเล่นกีตาร์ให้ด้วย ซึ่งเป็นการรวม gen จะเรียกจะเรียกได้ว่าเต็มเต็มปากได้ว่าเป็น Rock Brothers มารวมตัวกัน เพื่อเล่นเพลงร็อกครับ ตอนนี้กำลังซ้อมกันแล้วครับผม
ครับอยากให้คุณนาถย้ำเรื่องการกุศลนิดนึงนะครับว่าเทศกาลดนตรีเรามีการมอบให้กับการกุศลด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ ก็รายได้ส่วนหนึ่งนะคะ เราก็จะมอบให้กับโรงเรียน แล้วก็โรงพยาบาลในจังหวัดประจวบในแต่ละอำเภอค่ะ ก็เป็นก็ได้ประทับใจไปด้วยกันค่ะ ได้กันได้เที่ยวด้วยมีความสุขด้วย ได้พลังงานดีๆด้วย แล้วก็ได้อยู่กับศิลปินที่เราได้ชื่นชอบค่ะ